สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Doors กับเพื่อนของผมครับ แต่รอบนี้จะไม่ได้มาโรงแรมนะครับ รอบนี้จะลงเหมืองนะครับ
อันนี้คือโรงแรม แล้วเหมืองเรื่องเหมืองอยู่ไหนวะ
เอ้ยนี่ไงเราก็แบบลง เออว่ะนี่ไงช่าง อ่าเข้ามา เข้ามาเข้ามา
อ่า
วันนี้เรา
เออโอเคมาแล้วมาแล้วโอ้โหกราฟิก
เราซื้อของซื้อของไม่ไม่ไม่เจ๊ดาวเราจะไม่ซื้อของ
กราฟิกโคตร
เพราะว่าเรา
โอเคตอนนี้
นี่นี่ skip เลย โอ้ย
โอ้ย
What the my
ละมา ไม้ขอบ
อ้าว เจอไปไปไป let's go
โอเคถ้าตอนนี้เราได้ถึงห้องที่หนึ่งแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรีบนี่ก็รีบดันแท้
โอ้โอ้เอาไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถรางจะเฮ้ย
โอ้ อ่าไม่เป็นไรแม่งมันรีสปอนได้
เสียง <laughs>
เอาเอา
โอ้โห มือร้อยสิบองศา จริงๆนะจริงๆนะมันควรจะเอาระบบที่แบบซ่อนซ่อนที่เดิมไม่ได้นะเอาออกไป
โอ้ย
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโดนจกตา โอ้โหรอบนี้วาร์ปได้
โอ้ยโหดร้ายเกินไอ้ หนึ่งร้อยแปด
หนึ่ง พูดพร้อมกัน ดันไปเลย
ดันละดันอ่ะ
โอ้ยดันดันดัน ไปด้วย โอ้ย รอบนี้ อันนี้ อันนี้มันเป็นแค่ฉากเฉยๆมันไม่ใช่เอ่อตัวจริง
ใช่
ๆ มันมันเป็น background
ใช่ห้องที่สี่
โอ้เฮ้ยโหโดนรถโดนรถราง
โอ้โห
รอบนี้หาฟิวอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ตัวตัวอะไรวะ อะไรวะไม่มี
เฮ้ย นี่ไง โอ้ยเผลอไปกด
โอ้ แม่งวาร์ปได้วะเมื่อไหร่รักจะมาวะ
มันไม่มาก็ดีแล้ว มาแล้ว โอ้ย แขกไม่ได้รับเชิญ
โอ้ย
เฮ้ย ห้องนี้ห้ามจุดไฟแช็ก
ดาม มันมันจุดได้นะเฮ้ยไงแม่งมาละ
เฮ้ยนี่มันมา ช้าเยอะเลยนะมาช้ากว่าเดิมนะเนี่ยเราอะ ทำไมมีแต่ถ่านวะ
โอ้
โอ้เฮ้ย
โอ้ โอ้
โอ้โห mini boss ว่ะ โอ้ขนาดนี้ยังมีอีกชิบหายแล้วขนาดนี้ยังขนาดนี้ยังมีดูปอีกเหรอโอ้โห
หมดหลาเลยวะเนี่ยที่ห้องมันก็เหมือนกันเลย
โอ้ขนาดนี้ยังมีดูปอีก
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตอนน้องไฟมันแม่งแม่งกับพี่บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวตัว
ทำไมกับพี่วะ แล้วมันมาแล้วอ้าวอ้าวอุ้ยเข้าตู้ทันเฮ้ยเฮ้ยเข้าตู้ทันเฮ้ย
โอ้ยฮอลฮอล
อ๋ออ๋ออ๋ออ้าวโอเค
โอเคมีห้องนี้แล้วไหนวะเอา
ไม่ไม่มีกรรไกร
รู้
เฮ้ยกำกำลังอัดคลิปอยู่ได้ยินเสียงไหม
ยิน
หมายถึงไอ้วินนี่
กูไม่ได้ยินแล้วไอ้ห้องสามห้า
โอ้ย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 เออเหยียบเลยเอ้ยกิ้งไปไหนเอ้ากิ้งไปแล้วเอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วอย่าบอกนะว่า
โอ้ย
<laughs> ตื่นเต้นว่ะ
ดูอย่าบอกนะว่ามันยังมา
นั่นไงโอ้โหโอ้โหไหลเยิ้มเลย
โอ้ย
ตื่นเต้นว่ะไม่เคยเจอด้วยอุ๊บโอ้ย
ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยฉากนี้โอ้โอ้โอ้โหเกลียดฉากนี้ว่ะเฮ้ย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 อะไรนะโอ้สะพานทำไม่ดีโอ้โอ้โหเกลียดฉากนี้ด้วย
เฮ้ยแม่งตัวแม่งแม่งรถเข้าผลว่ะของจริงของจริง
เราจะเจอพ่อพ่อกิกเกิลแล้วพ่อหรือแม่ไม่รู้มาแล้ว
นี่
เพลงสุดอีพิกโอ้เอ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่โอ้
โอ้โหอยู่คนเดียวเลย
รอโอ้ จริงจริงแม่ง
มาแล้ว
แม่งมันอยู่
ยังขำอยู่ เจ็ดศูนย์หก โอ้โหแล้วเราไม่เคยมาถึงนี่มาก่อนเลย ไม่เคยมาถึงนี่มาก่อนเลย
โอเค
แปดเจ็ดเจ็ด สังเกตเรดาร์ไปทางนู้น เดี๋ยวมันแบบ ไอ้นี้ไฟฉาย
อ่า
โอ้โห
มีน่ากลัว
มันคือมันจะได้ยินเสียงด้วยแต่มันมันจะส่งเสียง เฮ้ย อยู่ไหนวะ อ้าว เออนี่ไง แปดเจ็ดเจ็ดลบหนึ่ง เก้าใช่
แปดเจ็ดเจ็ด แปดเจ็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 ด
เรียบร้อย สี่ไปไหน โอ้โห อยู่นู่นเลย อื้อหือเพลงเพลงนี่ก็ติ๊ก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 จังเลย มันก็จะมีเสียงเสียงจากไอ้ตัวเครื่องใส่รหัสแบบเป็นระยะเป็นระยะระยะ
นี่ไงว่ามัน
อืม ได้ยินเสียงแถวนี้ว่ะ โอ้โห
โอ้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 
รอดไหมรอดไหมโอเค เอาเอาสกีสกีเอา แล้วมันมองไม่เห็น
มีสองคนคือมันจะง่ายกว่านี้ แต่ไม่แต่ตอนนั้นไม่
แต่ว่าวินนี่ตาม นะ
แต่ไม่แต่ไอตอนนั้นไม่คือไม่กดแล้วนะเว้ยกดแล้วอ่ะ
เกมแหลกหรือเปล่า
กูไม่กดกระโดดแล้วอ่ะ แต่แม่งไม่กระโดดด้วยกู
ตอนเนี้ยรำคาญสกีสุดแล้วโดนกัดโดนมันกัดไปทีนึง อย่าบอกนะว่าเป็นตัวดี ไม่มีหรอก โคทางตันโอเคตายตายตาย โอ้อยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังเลย
เป็นไงไม่ตามมา
ไปแล้วอู้ รอดรอดรอด โอ้แต่ว่าวินนี่ไม่มีเกิดใหม่เหรอ
อ่าไม่มี
เบรอ โอ้โหอยู่ข้างหน้าโอ้โหสองตัวเลย
โอ้ยโว้ยโว้ย
ห้องเดิมอ่ะ
ไม่แขนไม่แขนทะลุกำแพงไปโดนไปโดนพุทโธตาย
<laughs> ตายก็จบคลิปเลยโอ้โอ้ โอ้
โอ้โอ้
โอ้ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยโดนกินโดยกัมโบ้
โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราได้ถึงห้องที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ผมได้ ถึงร้อยสี่สิบกว่านะเพราะว่าตอนนั้นไม่กดตรวจแล้วแต่แม่งมันไม่ตรวจ พูดแย่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง แม่งเกมโคตรแหลก
โอเคไปละ
เบย